ด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องขายข้าวเมื่อวันเสาร์คุณยันยงพวงราชเป็นคนบอกนะครับปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าในเดือนนี้ หนึ่งล้านสองแสนตัน
ค่ะกุมภาพันธ์
แต่ขณะจะทำได้ขนาดไหนอย่างไรหรือจะเพียงพอหรือไม่เพราะว่าล้านสองแสนตันเนี่ยก็จะได้เงินประมาณสักหมื่นหนึ่ง อ่าหมื่นหมื่นล้านไม่ใช่หมื่นหนึ่งหมื่นล้านบาทเนี่ยนะฮะ
หมื่นล้านบาทค่ะ
ขณะที่หนี้ชาวนาตอนนี้วงเงินที่จะกู้เท่าไหร่
หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท
ดูกันต่อไปอีกนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวที่โยงไปถึงเรื่องการเมือง เมื่อวานนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์โฆษกกปปสนะครับ แถลงถึงการเดินรณรงค์รวบรวมเงินบริจาคเป็นทุนให้ชาวนาเคลื่อนไหวต่อสู้ เมื่อวันศุกร์เนี่ยได้มาเก้าล้านสอง
ค่ะ
จะแบ่งให้สองส่วน
อืม
ส่วนแรก ใช้ให้ชาวนาไปสู้คดีเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมคือไปฟ้องรัฐบาลนั่นเอง กับอีกส่วนหนึ่ง
ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมาค่ะจะมีคณะกรรมการดูแลจะใช้เป็นค่าเดินทางแล้วก็ค่าอาหารสำหรับชาวนาที่ต้องการออกมาเคลื่อนไหวค่ะ
ขณะที่แกนนำที่กระทรวงพาณิชย์นะครับของชาวนาคุณระวีรุ่งเรืองประธานศูนย์ข้าวชุมชนภาคตะวันตก
ก็บอกถึงการตั้งกรรมการขึ้นมาดูแลเงินบริจาคนะคะคุณระวีบอกว่ากลุ่มชาวนายินดีรับเงินบริจาคของทุกกลุ่มที่ประสงค์จะช่วยเหลือไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นของกปปส.อย่างเดียวตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเงินในกองทุนแล้วโดยกรรมการมาจากจังหวัดละหนึ่งคนค่ะคุณระวีบอกตอนนี้ได้รับเงินบริจาคมาบ้างแล้วนะคะรายจ่ายก็มีอยู่ทุกวันรถบัสรถตู้โดยสารแล้วก็ยอดบริจาคตอนนี้มีอยู่ในบัญชีประมาณสักแปดแสนบาทค่ะส่วนที่มีข่าวว่าทางกปปส.จะให้เงินมานั้นคุณระวีบอกเรายังไม่เห็นเงินแต่เมื่อจะมาทางคณะกรรมการก็ยินดีจะรับไว้
ขณะที่คุณสุเทพก็ประกาศเมื่อคืนที่ผ่านมาว่า ตอนนี้ปัญหาใหญ่ก็คือชาวนาขายข้าวรัฐบาลแล้วไม่ได้เงิน คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าจ่ายเงินไม่ได้เพราะมวลมหาประชาชนมาเดินขบวน เพราะฉะนั้นคุณสุเทพระบุนะครับว่ารัฐบาลมัวแต่จะเอาเงินจากกองทุนประกันสังคมบ้างกบขบ้าง กองสลากบ้างมาจ่ายให้ชาวนา และจะไปกู้กับธนาคารแต่ธนาคารไม่ให้กู้ ก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่เอาข้าวที่เอาจากชาวนาไปขาย หรือเป็นเพราะว่าข้าวในสต็อกรัฐบาลไม่มีแล้วหรือไม่มีจริง วันนี้คุณสุเทพประกาศว่าจะเดินรับเงินอีกวันหนึ่ง
จะออกเดินเพื่อหาเงินช่วยชาวนานะคะคุณสุเทพบอกเชื่อว่าจะได้เงินอีกหลายล้านมาช่วยชาวนาอย่างน้อยๆคุณสุเทพบอก สิบห้าสิบหก ล้าน
อันนี้คือมุมของกปปส ฝ้าของรัฐบาลนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนถาบุตร เมื่อวานนี้ ระบุนะครับว่าก็ยอมรับนะครับว่ามีแนวโน้มอยู่เหมือนกัน ที่ม็อบชาวนา จะเข้ามาร่วมกับขบวนการของกปปส ทั้งที่ความจริงเนี่ยถ้าแยกออกจากกันเนี่ยกลุ่มของชาวนาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเดือดร้อนจริงๆเพราะฉะนั้นก็ยอมรับว่าบางทีก็เป็นกังวลในส่วนนี้ เพราะโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมที่นำโดยพระพุทธอิสระที่แจ้งวัฒนะเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ มีการปราศัยเชิญชวนชาวนาให้มาร่วมชุมนุมขับไล่รัฐบาลอยู่ตลอดนะคะพลโทภราดรว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะมีชาวนาบางส่วนที่เดินทางมาร่วมชุมนุมด้วยพลโทภราดรบอกด้วยว่าที่ชาวนาเข้ามาชุมนุมที่กรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วว่าถือเป็นม็อบที่เดินทางมาเพื่อเรียกร้องเงินจากโครงการรับจำนำข้าวเท่านั้นไม่ใช่ม็อบการเมืองจึงถือว่ามากันคนละจุดประสงค์กันกับผู้ชุมนุมกปปส.แต่ก็อาจจะมีชาวนาบางส่วนที่เห็นด้วยหรือว่าถูกแกนนำเชิญชวนให้มาร่วมชุมนุม พอคุณภราดรบอกว่าถือเป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่เหมือนกันว่าอาจจะเกิดความรุนแรงเพราะว่าที่ผ่านมาที่เวทีแจ้งวัฒนะก็มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะ